การปฏิรูปการศึกษาเป็นหนึ่งในแนวทางหลักของการปฏิรูปประเทศไทยตามแนวทางของคสช.ซึ่งล่าสุดกระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศร่างโรดแมปปฏิรูปการศึกษาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หลังหารือร่วมกับฝ่ายสังคมและจิตวิทยาคสช.มีสาระสำคัญใน หก ประเด็น ได้แก่การปฏิรูปครู ปรับรื้อระบบบริหารบุคคล กระจายโอกาสทางการศึกษา ปฏิรูประบบบริหารจัดการ พัฒนาระบบผลิตกำลังคนตามความต้องการแรงงานของประเทศ ปฏิรูประบบการเรียนรู้ พัฒนาแหล่งเรียนรู้ใหม่ รวมถึงปรับระบบการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการศึกษา ร่างโรดแมปปฏิรูปการศึกษานี้ปลัดกระทรวงศึกษาธิการยอมรับว่าสอดคล้องกับข้อเสนอของสมัชชาเครือข่ายปฏิรูปการศึกษาไทยในหลายประเด็น โดยเฉพาะการนำรูปแบบการเรียนรู้ที่หลากหลายมาประยุกต์สู่การปฏิรูประบบการเรียนรู้ใหม่
แต่ละจังหวัดต่างกัน ขยายโมเดลต่างกัน จังหวัดนี้อยู่ ภาค Eastern Seaboard อาจจะเน้นการศึกษากับการมีงานทำ ทำร่วมกับสถานประกอบการ คือจังหวัดไหนเห็นจุดเด่นตรงไหนดีทำได้เลย เพราะการศึกษาแต่ละพื้นที่จะแตกต่างกัน โมเดลที่ดีมีหลากหลายรูปแบบ
การเสนอตั้งคณะกรรมการปฏิรูปการศึกษาระดับชาติเป็นนกลไกในระยะต้นของกระทรวงศึกษาธิการ แต่แนวทางนี้ ยี่สิบเจ็ด องค์กรสมัชชาเครือข่ายปฏิรูปการศึกษาไทยกลับเห็นต่าง โดยมองว่าหน่วยงานที่ทำหน้าที่ปฏิรูปการศึกษาต้องเป็นอิสระและมีอำนาจโดยตรง ทั้งการออกระเบียบสั่งการและใช้จ่ายงบประมาณ จึงเสนอตั้งสภาปฏิรูปการศึกษาไทยที่เน้นปรับโครงสร้างการจัดการและปรับกระบวนการทำงานในสถานศึกษา ซึ่งสามารถทำได้ในทันทีที่สำคัญคือใช้งบประมาณที่น้อยกว่า
จะต้องให้ความเป็นนิติบุคคลโรงเรียนอย่างสมบูรณ์ไหม อย่างนี้เป็นต้น เพื่อการบริหารจัดการในโรงเรียนเนี่ยเบ็ดเสร็จนะตั้งแต่ พัฒนาผู้บริหารพัฒนาครูพัฒนาหลักสูตร ให้มันสอดคล้องกับบริบทนะคะพัฒนาวิธีวัดประเมินผลที่ช่วยให้เกิดการประเมินทั้งครูทั้ง ทั้งนักเรียน นะคะแล้วก็เกิดผลกับนักเรียนในเชิงคุณภาพอย่าง แท้จริงทันที
แม้ร่างโรดแมปปฏิรูปการศึกษาที่เสนอกันในขณะนี้จะยังไม่มีข้อสรุปว่าจะดำเนินการอย่างไร หน่วยงานใดเป็นผู้รับผิดชอบ เพราะยังมีโจทย์บางเรื่องที่ถูกตั้งคำถามจากฝ่ายสังคมและจิตวิทยาคสช.จากนี้หน่วยงานด้านการศึกษาจึงเตรียมระดมความคิดเห็นทุกภาคส่วนอีกครั้งในสัปดาห์หน้า เพื่อให้ได้ข้อสรุปที่ตรงกันก่อนนำเสนอคสช.เพื่อเข้าสู่สภาปฏิรูปประเทศไทยชุดใหญ่ภายในเดือนสิงหาคมนี้ พงษ์เมธลองเซ็งไทย พี บี เอส รายงาน